Legs have deployed. This is recovery. The Falcon has landed.
เมื่อพูดถึง Falcon ไนน์ เราอาจจะนึกถึงจรวดม้างานที่ทำงานอย่างไม่เคยหยุดหย่อน โดยบางลำถูกผ่านการใช้งานซ้ำมาแล้วมากกว่า สิบ เที่ยวบิน แต่จะมีจรวดเพียงหนึ่งลำเท่านั้นที่ SpaceX สงวนไว้ และไม่ให้มีการนำกลับมาใช้งานอีก และเราก็สามารถเดินทางมาเยี่ยมชมจรวดลำนี้ได้ ณ สำนักงานใหญ่ของ SpaceX ในเมืองฮาวโทรน รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นบ้านและฐานบัญชาการที่สำคัญของบริษัท SpaceX ทำไมบริษัทที่ให้ความสำคัญกับจรวดที่นำกลับมาใช้ซ้ำได้ ถึงไม่ยอมนำจรวดลำนี้กลับมาขึ้นบินอีกครั้ง และนี่คือเรื่องราวของจรวดหมายเลข บี หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า ที่บันทึกประวัติศาสตร์ความสำเร็จของ SpaceX
All stations verify ready for launch.
ยี่สิบแปดมิถุนายน
F T S.
ปี สองพันสิบห้าจรวด
Prop.
Falcon ไนน์ได้เตรียมบิน
Props go. A V I.
ขึ้นเพื่อทำภารกิจ
A V I go. G N C.
ซี อาร์ เอส เซเว่น
G N C go. Ground.
ที่เป็นการนำส่ง เสบียงไปยังสถานี
V C. V C go.
อวกาศนานาชาติให้กับ NASA
G C. G C go. R C. R C go. O S M.
ซึ่งรายได้จากการรับจ้างส่งของนี้เอง
Rock.
ทำให้ SpaceX มีเงินทุนในการนำมาพัฒนาจรวดแบบใช้ซ้ำได้ เพื่อลดต้นทุนการส่งของไปอวกาศ ในตอนนั้น SpaceX ยังคงอยู่ในช่วงการลองผิดลองถูก มีการทดสอบลงจอดทั้งแบบบนน้ำ และแบบบนเรือขับเคลื่อนอัตโนมัติที่ SpaceX ออกแบบมาให้เป็นเป้าหมายรองรับตัวจรวด และแม้จะเกือบสำเร็จอยู่หลายครั้งก็ตาม แต่ SpaceX ก็ยังคงไม่ค้นพบสูตรความสำเร็จ และในเที่ยวบิน ซี อาร์ เอส เซเว่นนี้ก็นับ
Stage one, stage two, pressing for flight.
เป็นการลองผิดลองถูกของ SpaceX อีกครั้ง ในขณะที่จรวด Falcon ไนน์ ลำนี้กำลังจะพุ่งทะยานขึ้นเพื่อนำส่งยานอวกาศ Dragon ไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ เรือโดรนของ SpaceX ที่มีชื่อว่า Of Course I Still Love You ก็ลอยลำรอคอยการกลับมาของจรวด หมายเลขบีหนึ่งศูนย์หนึ่ง
Falcon nine power and telemetry remain nominal.
แปดลำนี้ แต่ทว่าจรวดหมายเลข บี หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด กลับระเบิดขึ้นกลางอากาศในวินาทีที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หลังทำการปล่อย แน่นอนว่าตัวยาน Dragon และสัมภาระที่อยู่ในยานได้ถูกทำลายลง และนี่คือหายนะครั้งใหญ่ของ SpaceX ที่ลดทอนความน่าเชื่อถือของตัวจรวด Falcon ไนน์ เป็นอย่างมาก และนี่ก็ได้กลายเป็นวิกฤตของสถานีอวกาศนานาชาติเช่นกัน เพราะไม่กี่เดือนก่อนหน้า จรวด Antares ของบริษัท Orbital Science ก็เพิ่งระเบิดไปในภารกิจ ซี อาร์ เอส ที่นำส่งเสบียงไปยังสถานีอวกาศนานาชาติเช่นกัน และแน่นอนว่า SpaceX ต้องถูกสั่งห้ามบิน จนกว่าจะตรวจสอบสาเหตุจากการระเบิดในครั้งนี้ได้ และนั่นก็ทำให้ทุกวินาทีที่ผ่านไป SpaceX จะเสียโอกาสจากลูกค้าที่ต่อคิวมาใช้บริการ ทำให้ SpaceX ต้องเร่งหาข้อสรุปและแก้ปัญหาให้กับ Falcon ไนน์ ได้อย่างรวดเร็วที่สุด
T minus twenty minutes.
จน กระทั่งในเดือนธันวาคมปีสองพันสิบห้า
All stations verify ready for launch. F T S.
เพียงแค่ หก เดือนหลังจาก
Prop.
วิกฤตดังกล่าว SpaceX ก็ตัดสินใจกลับมาขึ้นบินอีกครั้ง
Prop go. A V I. Ground.
หลังจากที่ได้ปรับแก้ข้อผิดพลาดด้าน วัสดุที่ใช้ยึดถังเชื้อเพลิงที่นำไปสู่
V C go. G C.
หายนะในครั้งก่อน
R C go. O S M.
และเปิดตัว Falcon ไนน์ ในรุ่น Full Thrust
C E.
และตัวจรวด Falcon ไนน์
L D verify go to initiate terminal count.
รุ่น ใหม่นี้ก็ได้ ทะเบียนว่า
L D is go to initiate terminal count.
บีหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า
Liftoff Falcon.
Stage one propulsion is nominal.
ภารกิจนี้เป็นการส่งดาวเทียมสื่อสารให้กับ บริษัท Ofcom ในภารกิจ
And stage one engine burn is
Ofcom โอ จี ทู ซึ่งจรวดท่อน
Stage one landing burn is started.
แรกนั้นก็ได้นำส่งจรวดท่อนที่สองขึ้นสู่อวกาศได้อย่างปลอดภัย และในครั้งนี้ SpaceX ก็ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน
Stage one landing burn is started. Landing legs have deployed. This is recovery. The Falcon has landed. Landing operators moving to procedure eleven point one hundred on the recovery.
ด้วย พลังของตัวจรวด Falcon ไนน์ Full Thrust รุ่นใหม่ ทำให้ SpaceX สามารถออกแบบวิถีโคจรให้ตัวจรวดพุ่งกลับมายังฐานลงจอดได้ ซึ่งการกลับมาลงจอดที่ฐานปล่อยก็จะทำให้ตัวจรวดมีพื้นที่ลงจอดมากกว่า แถมฐานลงจอดยังอยู่นิ่งๆ ไม่เหมือนการลงจอดบนเรือ ประสบความสำเร็จทั้งในการส่งดาวเทียมให้กับลูกค้าได้อีกครั้ง และพาจรวด Falcon ไนน์ ลงจอดกลับสู่โลกได้อย่างสมบูรณ์ และหลังจากการเก็บกู้จรวดหมายเลข บี หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า สำเร็จในเดือนเมษายน ปี สองพันสิบหก SpaceX ก็ประสบความสำเร็จในการลงจอดจรวดหมายเลข บี หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง บนเรือโดรนได้ในที่สุด เปิดฉากการนำจรวดกลับมาใช้ใหม่อย่างเป็นทางการ ซึ่งหลังจากการเก็บกู้แล้ว บี หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า ก็ได้ถูกนำมาทดสอบจุดเครื่องยนต์อีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่า Falcon ไนน์ จะสามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้อีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้มีการนำกลับมาใช้งานใหม่ และได้ถูกนำมาตั้งแสดงที่หน้าอาคารสำนักงานใหญ่ของ SpaceX ในแคลิฟอร์เนียในที่สุด ทีนี้ผมพาดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีคลิปอะไรเล่าเรื่องไว้เยอะแล้วล่ะ ด้านล่างนะครับจะเห็นว่าตรง landing leg เนี่ยความยาวมันคือ สิบ เมตรเลยนะครับ ในกล้องเนี่ยมันจะหลอกตานิดนึง ส่วนจากพื้นมาถึงตรงเครื่องยนต์เนี่ยจะประมาณความสูงคนหนึ่งคนนะครับ สูงมากนะครับ จะบอกว่าความสูงเฉพาะ First Stage ห้าสิบสอง เมตร ทีนี้ถ้าเราค่อยๆดูขึ้นไป ตรงจุดที่เป็นโลโก้ SpaceX เนี่ยนะครับ มีการทาสีทับ เห็นไหม มีการทำสีใหม่นะครับ เวลาผ่านการลงจอดเนี่ย มันจะมีคราบเขม่า อันนี้ก็เพื่อความสวยงามนะครับ และนี่ก็คือที่มาของจรวด บี หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า ของ SpaceX ที่นำมาตั้งอยู่หน้าสำนักงานใหญ่ที่เป็นตัวแทนของการกลับมายืนใหม่อีกครั้งของ SpaceX ครับ นอกจากตัวจรวดลำนี้แล้ว ในสำนักงานก็ยังมียาน Dragon ลำแรกที่เดินทางไปยังสถานีอวกาศจัดแสดงอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ณ วันที่ลงคลิปนี้ SpaceX ประสบความสำเร็จในการลงจอดจรวดไปแล้วทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ครั้ง แต่ในทุกความสำเร็จย่อมมีครั้งแรกเสมอ สวัสดีจากเมืองฮาวโทนแคลิฟอร์เนีย บ้านของ SpaceX ครับ